โตดีเรื่สว่านเจาะรูตรงกลางทิ้งโอซิไดรฐานยันศูนย์เซนตาอาณาลูตรงกลางตงางดีดีโคสเซจชิ่กลืนพร้อมกันแบกด้านข้างตกตื้นแม่ด้านข้าง โรเวใบโตใบมีดแบบใช้แล้วทิ้งเกบใบตมีดกลึงอาาเกซุริเหล่าเข้าๆ้ๆเมนตริการลบมุมหน้าตัดชิ้นงานตบปาตัวหยุดฐานเครื่องกลึงทาซากิปลายมีดเมรขันให้แน่น ไหออกดีดโกมิรอยตัดเสียเกะทำให้เสร็จสมบูรณ์เดี๋ดีซีโรปริมาณที่ต้องการกลึงออกเสียเกะคาโกกลึงละเอียดไชเจนส์รอบหมุนเมโมรีมาตาส่วนสเกลหรือสเกลคาซากิจิตำแหน่งปลายมีดหนึ่งรอบ ตั้งในบอดี้คลีฟคีต้ารดีสะดุดเคโกขนานเสียเกสรปริมาณการกึ่งละเอียดเป็นกีต์พีนไฟนดี้คลีฟ กรตุกรอยฟันโตเนบาคันโยกทำงานตั้งโตเกมาริ <S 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 ทวนเข็มนาฬิกาโตเกมาริ <S S ตามเข็มนาฬิกากกดูเลเบรกดูที่เกเขาหลังไหลแกรอบนอก หมุนเทยสุขเต่ความเร็วรอบต่ำความเร็วรอบสูงโอคุริโคะติริเลบะคันโยกเปลี่ยนทิศทางการต้อนชิ้นงานมกคุยเรืเกดขึ้นเบ คันโยกเปลี่ยนทิศทางความเร็วปกติโตารางปริมาณการป้อนเช่นงานปกติโยเซนเซอรคันโยกเพิ่มปริมาณการป้อนเช่นงานปกติเทงคันเคันโยกการเปลี่ยนการป้อน หันโยกการทำเจียวปุิแกนการป้อนชิ้นงานินนความเร็วการป้อนชิ้นงานาใหญ่เร็วโตยช้า ขันยกการป้อนการกึงแกนแซดแกนเอ็กซ์กคง่แหลโอ้คือใคถ่านเลื่อนไปมา โ้ฐานต้อนแนวนอนขามโนไดแทนจับมีดกึ่งเอ็เกมโมตับปุ่มไฟไวเดียววัตถุดิบมารุสัญลักษณ์เส้นผ่าศูนย์กลางสกีดัช ส่วนที่ยื่นออกมาให้คัดจับกึง,งแบบเป็นฉบับเสร็จสมบูรณ์ทเทโกิกิไดอัลเกตไดอัลเกตแบบคานงัดนี่คืดผ่านเท้าหลักแท่นเท้าหลักไวเทนตกดงสเลเวอร์ทันโยกเปลี่ยนความเร็วรอบหมุน เบ่งเบนเน,นื่องจากการหมุนท้านมาคอนสใช้คอนทุบแล้วก็บบความยาวทุกคนเป็นไงบ้างครับแอากให้ทุกคนดูคลิปนี้ไปสามทบทวงและเรียงหรือภาษาญี่ปุให้มากขึ้นนะครับผมทุกคนซื้อสู้น,นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม